สวัสดีครับ เรามาชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนของรถ SuzukiErtiga ปี 2022 นะครับก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับไปชมกันนะครับ Ertiga 2022 ติดตั้งแผ่นกันความร้อนโอลานครับติดแล้วสวยงามเรียบร้อย ใช้งานทนทานลูกค้าเปิดฝากระโปรงมานะครับรถใหม่ก็เข้ามาติดตั้งรถเก่าเปื่อยยุ่ยขาดหลุดร่วงแล้วนะฮะ ก็ไม่ต้องตกใจ จอดที่โอลานนะครับปากซอยอินทามระ 38 ที่จอดรถกว้างนะฮะก็ 30 นาทีกลับได้เลยนะฮะจันทร์ถึงเสาร์อยู่วันอาทิตย์วันเดียว ต้องการติดตั้งแผ่นร้อนทุกครั้ง ติดตั้งรถใหม่ เปลี่ยนแผ่นร้อนรถเก่าเข้ามาที่โอลานแล้ววาง 30 กว่าปี ลูกค้าเยอะแยะมากมายนะครับทุกคันเนี่ยเข้ามาติดที่นี่หมดเพราะอะไรวัสดุเราเนี่ยโดนน้ำไม่เปื่อยไม่ยุ่ยโดนความร้อนไม่แตกไม่กรอบไม่ละลายตัวได้ทนที่สุดดีที่สุด ติดแล้วคุณจะไม่เคยว่าห้อยอ้าหลุดแตกกรอบละลายนะครับเท่านี้ก็คุ้มแล้วนะครับ ใช้งานยาวนาน สวยงามเรียบร้อย รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อจัดโปรโมชั่นอยู่ 0898889000 วันนี้ให้ชมผลงาน SuzukiErtiga นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดตั้งแผ่นร้อนเจาะจงโอลานนะครับต่างจังหวัดสั่งซื้อติดตั้งเองได้อยู่กรุงเทพเข้ามา 30 นาทีเสร็จ อยากได้สิ่งที่ดีที่สุดทนที่สุดเข้ามาเถอะครับ อย่าไปคิดว่าไกลครับ ติดตั้งครั้งหนึ่งใช้งานได้ยาวนานสวยงามเรียบร้อยครับ